วันนี้เรามีเมนูทานเล่นแบบง่ายๆมาฝาก มีชื่อเก๋ๆว่า กุ้งบอม แค่ชื่อก็ต้องสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าจะบอมยังไง และจะกรอบอร่อยขนาดไหน ไปลงมือทำกันค่ะ บีบมายองเนสลงบนกุ้งสด โรยด้วยพริกไทยป่น และผงกระเทียม เตรียมไว้ จากนั้นเทแป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำเย็นจัด คนให้เข้ากัน นำกุ้งที่เตรียมไว้ลงชุบให้ทั่วทั้งชิ้น เสร็จแล้วนำกุ้งชุบแป้งทอดลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ จนกระทั่งมีลักษณะพองกลม สุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูกินเล่นแบบมีลูกเล่น กุ้งบอม จัดเสิร์ฟใส่ภาชนะ ตกแต่งด้วยช่อพาสลีย์ กรอบอร่อยถูกใจใช้โกกินะคะ